สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะทุกคน วันนี้ลมแรงมาก แม่บ้านก็มีงานนะคะพ่อบ้านตัดต้นไม้ไว้สี่ห้าต้น เพื่อที่ที่จะทำฟืนหน้าร้อนนะทุกคน เราก็มีหน้าที่จะมาเก็บกิ่งต่างๆ ให้มันออกจากถนนนะคะ แล้วก็ไปรวมไว้ที่เดียว แล้วเดี๋ยวจะมีคน เอ่อมาเก็บ ใบไม้นะคะไปที่เราตัดแยกเอาไว้นี้นะคะ เราก็มีหน้าที่เก็บรวบรวมเป็นกองไว้ให้เขานะคะ ก็เอื่อยๆเนื่อยๆนะคะ เช้านี้ลมพัดแรงมาก ยังไม่ได้เข้าหน้าร้อนสักทีเลยนะคะ ฟินแลนด์ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยเนี่ยก็หนาวตลอดเลยนะคะ ยังไม่ร้อนแต่อาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าปีนี้หน้าร้อนของฟินแลนด์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายทำบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจทำอะไรเลยค่ะทุกคน ทำงานนะคะ มีงานประจำทำทุกวันก็เลยเหนื่อยๆเอื่อยๆนะคะ ขี้เกียจทำคลิปนะทุกคน แต่ก็จะพยายามทำให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเอ่อ